เหมือนกันยังกับแฝด 9 ดาราหน้าคล้ายกันปี 65 ก้าวเข้าสู่พุทธศักราชใหม่ เราจะได้เห็นนักแสดงดาวรุ่งดวงใหม่อยู่หลายดวง และเหมือนความบังเอิญที่มีดารานักแสดงหลายคนที่หน้าคล้ายกันราวกับเป็นพี่น้องกันเลยก็ว่าได้ วันนี้ 108 Story ได้รวมเอาดาราหน้าคล้ายกันมาให้คุณผู้ชมทุกท่านนั้นได้ชมกัน ใครจะหน้าเหมือนใครกันบ้างนั้น เราไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่นางเอกสาวพายรินรดา ที่บังเอิญมีใบหน้าคล้ายกับนางเอกรุ่นพี่อายกมลเนตรสองนางเอกสาวที่มองแวบแรกก็นึกว่าใช่คนเดียวกัน ก็ด้วยความสวยคมของทั้งคู่นี่แหละครับ ต่อกันที่นักแสดงวัยรุ่นหนุ่มหล่อณนนท์กรภัทรที่บังเอิญมีใบหน้าคล้ายกับพระเอกหนุ่มออกัสวชิรวิทย์สองหนุ่มหล่อผิวสีแทนที่มองแล้วหล่อละลายไม่แพ้กันจริงๆ มาที่นักแสดงสาวดาวรุ่งจากซีรีส์ F4 ตู่ต้นตะวัน ที่บังเอิญมีใบหน้าคล้ายกับนักแสดงสาวรุ่นพี่แก้วจริญญาสองสาวหน้าหมวยที่บังเอิญมีใบหน้าคล้ายๆกันอยู่นะครับ ถัดมาต่อกันที่นักแสดงสาวหล่อตินาสุพนาถที่บังเอิญมีใบหน้าคล้ายกับพระเอกซุปตามิวศุภศิษฏ์สองนักแสดงที่มีความหล่อละมุนไม่แพ้กัน ถึงแม้จะเป็นนักแสดงสาวหล่อและนักแสดงชาย แต่รวมๆแล้วก็คล้ายกันอยู่นะครับคุณผู้ชม ข้ามมาที่นักแสดงหนุ่มฟุตชินภัทรที่บังเอิญมีใบหน้าคล้ายกับนักแสดงสาวหล่อเจี๊ยบลลนา คู่นี้เขาหน้าคล้ายกันมากจนแทบจะทักผิดกันเลยทีเดียวครับ ต่อกันที่นักแสดงหนุ่มปีโป้ณัชพัฒน์ที่บังเอิญมีใบหน้าคล้ายกับนักแสดงหนุ่มเคเลอร์สิทธิชัยสองหนุ่มหน้าตี๋ที่เชื่อว่าหลายคนนั้นคงเคยทักผิดกันบ้างแหละก็คู่นี้เขาหน้าเหมือนกันราวกับฝาแฝดกันเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม ถัดมาที่พระเอกหนุ่มยูโรยศวรรธน์ที่บังเอิญมีใบหน้าคล้ายกับพระเอกรุ่นพี่เคนภูมิภูมิสองพระเอกหนุ่มมาดละมุนที่มองแวบแรกยังแอบงงๆเลยว่าทำไมถึงมีความคล้ายกันขนาดนี้ ข้ามมาต่อกันที่นักร้องและนักแสดงสาวจูเน่เพลินพิชยา ที่บังเอิญมีใบหน้าคล้ายกับนางเอกรุ่นพี่ลิชชี่อรเนตรก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่มีหน้าคล้ายกัน อาจจะเป็นเพราะว่าความตาโตแก้มป่องที่เหมือนกัน รวมๆแล้วน่ารักแพ็คคู่เลยนะครับคุณผู้ชม ปิดท้ายกันที่พระเอกหนุ่มมิกค์ทองระย้าที่บังเอิญมีใบหน้าคล้ายกับอดีตพระเอกดังอย่างคุณเบิร์ตพิทยา คู่เหมือนต่างวัยที่แทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพระเอกดังอย่างหนุ่มมิกค์ทองระย้านั้น จะหน้าเหมือนคุณเบิร์ตเมื่อตอนเป็นหนุ่มเอามากๆเลยครับ ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ